สวัสดีครับ กรีนสมาร์ทเทค นะครับ วันนี้ มีอินเวอร์เตอร์ครับมารีวิวนะครับ เป็นตัว สองพัน วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้มี charger ในตัวนะครับ เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่นนี้เป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับขนาด สองพัน วัตต์นะครับ ยี่ห้อ Maxsky นะครับ ตอนนี้เราต่อแบตเตอรี่ครับ ต่อลิเธียมอยู่นะครับ แล้วก็ลองลอง test ลองเปิดเครื่องดูเฉยๆนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ หน้าจอ touch screen อ่าแล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีขั้วสำหรับต่อแบตเตอรี่นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องไฟ AC input AC output ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี AC input นะครับ AC input switch ก็คือถ้าถ้ามีไฟ ไฟ AC มาตรงนี้มันจะเป็นเบรกเกอร์ให้ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้จะมีช่อง AC output ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง ก็คือ AC out มี สอง ตัวนะครับ ส่วน AC input อยู่ตรงนี้ต้องมีเบรกเกอร์ตรงนี้เปิดด้วยนะครับ ถ้าจะใช้ AC in นะครับ อ่าคราวนี้ดูที่สเปคนะครับ อันนี้สเปคเป็นตัวนี้นะครับ DC ยี่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ หกสิบ แอมป์ สอง กิโลวัตต์นะครับ แบตเตอรี่เป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ charger สูงสุดที่ หกสิบ แอมป์นะครับ ก็คือรับโวลต์ รับโวลต์ พี วี นะครับ สามสิบหก โวลต์จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ ก็ตัวนี้สามารถอนุกรม สาม แผงได้นะครับ แต่โวลต์ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โวลต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แนะนำที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้นะครับ อนุกรม สาม ได้เลยนะครับ สองพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ที่เหลือก็จับขนานเอานะครับ ขนานได้เป็น สอง ชุดนะครับ ทีนี้ดูหน้าจอ ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นออฟกริดนะครับที่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันสามารถบายพาสไฟจากแผงแล้วจ่ายโหลดได้โดยตรงเลยนั่นแหละครับ แต่มันต้องมีแบตเตอรี่นะครับ ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ อ่าถ้าถ้าหน้าจอแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการไฟฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็น ไฟ output ที่จ่ายออกไปนะก็คือ เวลาเราต่อใช้งาน ตรงนี้จะบอกเปอร์เซ็นต์การใช้งานนะครับ ส่วนการตั้งค่าเซตค่าคลิกเข้าที่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป มันก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นนะครับ solar panel แบตเตอรี่นะครับ working mode นะครับ changing current นะครับ ตั้งภาษา แล้วก็ code error ของมันนะครับ เวลาจะกลับก็กดลูกศรตรงนี้นะครับ กด back กลับมาอ่ามีแค่นี้นะครับ อาจจะเข้าตรงนี้ ทีนี้ solar panel ดูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกเข้าไป มันก็จะบอกว่าโวลต์เท่าไหร่ แอมป์เท่าไหร่ power เท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ที่ที่แผงมันผลิตได้นะครับ แต่ตรงนี้มันตั้งค่าไม่ได้นะครับ เซตค่าไม่ได้ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีมีค่าของโรงงานมาอยู่แล้วเขาเซตค่ามาแล้วมีเจล มี LiPo นะครับ มีลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็มีแบตพวกตะกั่วตะกั่วกรดนะครับ แบตน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ คือมันจะเซตค่าอย่างนี้มาเลยนะครับ เราคลิกใกล้แค่นี้เราไปตั้งโวลต์ไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้กับลิเธียมเราจะตั้งค่าเองเราคลิกที่เมนู use นะครับ คลิก use เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เซตโวลต์นะครับ float charge เท่าไหร่ low cut off เท่าไหร่ กี่ไฟถึงกี่โวลต์ให้มันไปใช้ไฟ เอ ซี อ่า ไฟไฟฟ้ากี่โวลต์ให้มันมาใช้ไอแบตเตอรี่กี่โวลต์มาใช้ DC นะครับ มันจะบอกตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเราก็กด save นะครับ แล้วก็ back กลับนะครับ อันนี้คือในการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของแอมป์ชาร์จจากแผงนะครับ มันตัวนี้ก็ก็จะเซตค่าเป็นตัวเลขไม่ได้ มันจะมีบอกว่า super current medium นะครับอ่า small แล้วก็ length นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าชาร์จน้อยที่สุดนะครับ กระแสชาร์จน้อยที่สุด อันนี้กลางๆนะครับ อันนี้คือโตขึ้นมาหน่อย ส่วนนี้ก็เต็มที่เลยซูเปอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าเซตค่าจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตั้งไปประมาณกลางๆครับ medium นะครับ แล้วก็กดแค่นี้นะครับ แล้วก็กดกลับมา ก็ก็มีแค่นี้นะครับ การเซตค่าอินเวอร์เตอร์ของตัวนี้นะครับ ใช้น้ำลิเธียมเจลได้นะครับ สองพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ เป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์สวยงามนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ด้านข้างก็จะมีครีบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไปติดก็ควรที่จะมีไอ้ตัวตะข่ายเล็กๆนะครับ กันไว้ก็ดีนะครับ กันพวกมดแมลงจิ้งจกนะครับ ตอนนี้ยังมียังมีรูมีช่องโหว่อยู่นะครับ อันตรายอยู่นะครับ ถ้าซื้อไปติดตั้งเองก็ควรที่จะหาอะไรมาปิดตรงนี้ด้วยนะครับ กันนะครับ กันพวกมดแมลงด้วยนะครับ ก็จะ save ตัวสินค้าของเรานะครับ สองพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ ครับ mppt หกสิบ แอมป์นะครับของ Maxsky นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ กรีนสมาร์ทเทค นะครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้หมื่น หมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับ เพิ่งเพิ่งออกมาใหม่นะครับ มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะมีโมเดลที่เป็น ห้าพัน วัตต์ด้วยนะครับ แต่ว่า ห้าพัน วัตต์ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่ายังยังไม่ได้ซื้อไม่ได้สั่งของมานะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น สองพัน วัตต์ตัวนี้นะครับ ตัว ห้าพัน วัตต์ก็คล้ายๆกันลักษณะหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่จะแต่ขนาดจะใหญ่กว่านะครับ ขนาดจะตัวใหญ่กว่า แล้วก็เทอรอยด์ก็จะใหญ่กว่านะครับ โอเค คลิปนี้คงรีวิวเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ